ควันหลง F1 ตอนกติกาใหม่ปี 2026 เมื่อรถ F1 มีขนาดเล็กลง ควันหลง F1 สนับสนุนโดย HP มาเจอกันกับควันหลง F1 ประจำสัปดาห์นี้นะครับเราจะเริ่มเข้าสู่เรื่องของกติกาใหม่
ครับพี่ ครับ ครับ
นะฮะในปี 2026 นี้เนื่องจากมีหลายเรื่อง
ครับ
แล้วเราก็ต้องอธิบายให้ละเอียดจะได้เข้าใจว่าเวลาเอาไปใช้งานหรือว่าเวลาดูคุณจะได้เข้าใจ
ครับ ครับ
ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะกติกาใหม่
ครับพี่
ไม่ได้มีผลต่อแค่ทีมแข่งหรือนักขับอย่างเดียว
ครับ
มีผลยันคนดู
อืมยังไงครับ
เพราะคนดูถ้าดูแล้วไม่เข้าใจก็จะไม่เข้าใจว่าทำไมจังหวะนี้แซงได้ทำไมจังหวะนี้แซงไม่ได้
อื
คุณต้องเข้าใจเพราะว่ากติกาใหม่ที่ออกแบบมาเนี่ยก็คือแก้ปัญหาเดิมๆครับทุกครั้งที่
ม ครับ ครับ
F1 เนี่ยนะฮะแก้ปัญหาเดิมๆว่ารถมีปัญหาอย่างช่วง 10 ปีที่ผ่านมา
ครับ
ที่เขาเรียกว่าเป็นยุคของ ground effect ใต้พื้นรถ
อืม ครับ
นะฮะใต้ท้องรถ
ครับ ครับ
ปัญหาคือรถวิ่งตามกันเป็นรถไฟ
ครับ
แซงกันยาก
อืม
DRS ต้องอยู่ในระยะต่ำกว่า 1 วิ
อืม
ถึงจะเปิดปีกท้ายได้แต่ก็มี
อืม
ไอตัวประจุไฟที่คอยหนีอีก
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็เลยแซงกันไม่ได้
อืม
เป้าหมายของ FIA และ F1 ก็คือจะปรับแก้กติกาทุกอย่าง
ครับ ครับ
รวมไปถึงแก้ปัญหาเรื่องขนาดตัวรถที่มีผลต่อแทร็กด้วย
อืม
ก็ทำทุกอย่างนี้เพื่อให้ปี 2026 นี้แข่งกันง่ายขึ้นแซงกันได้ง่ายขึ้น มีวิธีการขับที่แตกต่างมากยิ่งขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มแบ่งกติกาใหม่นะครับถ้าเป็นช่องอื่นอาจจะเล่าทีเดียวทั้งหมดเลย
ครับ
แต่ช่องเราไม่เล่าเพราะว่ามันเยอะไปโดยเราจะแบ่งออกเป็นอย่างนี้ครับ
ครับพี่
4 ตอน
ครับ
ตอนแรกคือขนาดตัวรถที่เล็กลงจะส่งผลอะไรบ้าง
ครับ ครับ
ตอนที่ 2 คือเรื่องของ Aerodynamic ที่เปลี่ยนไป
ครับ ครับ
ตอนที่ 3 คือเรื่องของกำลังเครื่องยนต์
อืม
นะฮะวิธีการทำเครื่องยนต์แบบใหม่
ครับ
ตอนที่ 4 คือเรื่องของความปลอดภัย
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นแบ่งเป็น4ตอนวันนี้เอาตอนแรกไปก่อน
ครับ
ก่อนอื่นเล่าข่าวนิดนึง
ครับ
นะฮะตกลงแม็กซ์ เวอร์สเปนปีหน้านี้หลังจากไม่ได้แชมป์โลกแล้วเขาหลายคนก็เดาว่าเขาจะกลับไปใช้เบอร์เดิมใช่ไหม
ครับ อ่าฮะ
เบอร์เดิมคือเบอร์
33
33 นะฮะแม็กบอก 33 ไม่ใช่เบอร์เดิมผม
อ้าว
เป็นเบอร์ที่ผมไม่ได้อยากได้
อ๋อ
มันต้องย้อนกลับไป
ครับ
นะฮะย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยแม็กซ์เนี่ยเข้ามาอยู่ทีมเรดบูลใหม่ๆแม็กเนี่ยบอกกับด็อกเตอร์เฮลมุตเลยผมอยากได้เบอร์ 3ด็อกเตอร์เฮลมุตบอกไม่ได้ไอ้พวกเลขตัวเดียวเนี่ยเขาเอาไว้สำหรับนักแข่งที่เคยคั่วแชมป์มาก่อน
ครับ อืม อืม
มันไม่ได้เป็นกติกาหรอกแต่มันเป็นศักดิ์ศรี
อืม
นะ แล้วในยุคนั้นเนี่ยนะฮะ ทีมเรดบูลเนี่ยมือหนึ่งคือแดเนียลริคาโด
อืม
แดเนียลบอกผมเบอร์3ครับ
อืม
ผมใช้เบอร์3เนี่ยเพราะผมอยู่มาก่อน
อืมจองไว้ก่อน จองไว้ก่อนแล้วอ่า
ผมรุ่นผมอาวุโส
อ่า
ผม senior ผมใช้เบอร์3แม็กก็อยากได้เบอร์3แต่แม็กไม่ได้แม็กก็เลยจำใจจะต้องใส่เบอร์33
ครับ อืม
นั่นคือจำใจ
อืม
แต่พอขับแค่ไม่กี่ปี แม็กก็ได้แชมป์แม็กก็กระโดดไปเบอร์1เลยแม็กก็ไม่มีโอกาสได้เบอร์3
ครับ ก็ทำไมไม่บอกเขาอยากได้เบอร์สามมาตอนนั้นอ่ะหนึ่งอ่ะเพราะตอนเองได้หนึ่งมาตั้งหลายปี
มันเหมือนกับตัวคนได้แชมป์โลกมันต้องใส่เบอร์1ไงมันเป็นโอกาส
อ๋อ
มันจะไปโชว์เก๋าขนาดที่ว่าเฮ้ยผมได้แชมป์โลกสมัยที่2แล้วงั้นผมปีหน้าผมไม่ใส่เบอร์1แล้วผมใส่เบอร์3ดีกว่าอะไรเงี้ยมันก็ดูเก๋าไป
อ๋อ โอเคโอเค
นะฮะแชมป์คนเก่าๆเขาจะหมั่นไส้เอา
ครับ
<laughs> ใช่ไหมฮะพอมาปีนี้อ่ะประจวบเหมาะไม่ได้แชมป์ละนะฮะเขาก็เลยบอกว่างั้นผมจะกลับไปเบอร์3เบอร์เดิมเป็นเบอร์ที่ผมอยากได้มาตลอด
อ่า ครับ ครับ อืม
ซึ่งผมอ่านทีแรกผมก็งงนะคือแม็กเขาพูดสั้นๆเลยบอกมันเป็นเบอร์ที่ผมใฝ่ฝันถึงและเบอร์ที่ผมต้องการที่จะใส่ในการแข่งขันมาตลอดผมว่าแบบมันขนาดนั้นเลยเหรอต้องย้อนกลับไปอ่ะ
สนุกเขาชอบขนาดนี้อ่ะ
ย้อนกลับไปจนกระทั่งไปเจอสมัยที่เขาเข้าทีมใหม่ๆ
ครับ
ถึงเจอเรื่องนี้โอ้โห
ครับ
เป็นไง ปีหน้าเบอร์3นะครับ33ไม่ใช้นะฮะ
อืม อืม
ไม่ใช่เบอร์จริงๆของเขา
ครับ
นะฮะส่วนคนที่ใช้เบอร์1ก็คือแลนโด นอริส
อ่ะแน่นอนแน่นอนอ่ะหรือแรนโดจะโชว์เก่าใช้เบอร์อื่น
ก็ไม่แน่ ถ้าปีหน้าได้อีกแชมป์หนึ่งผมว่าแลนโดอาจจะหนีกลับไปใช้เบอร์อื่น
เออ ไม่ใช้หนึ่งอ่ะอยากใช้เบอร์อื่นอ่ะ
ไปใช้เบอร์4 อะไรเงี้ยของเขา
อะไรอย่างเงี้ยอ่า ครับ
นะฮะอ่ะแล้วผมลืมไปสัปดาห์ที่แล้วอ่ะ จริงๆมันมีมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้ว Honda เนี่ยเขาโชว์
ครับพี่
เขาทำ teaser หลุดออกมาว่าเครื่องยนต์ที่จะไปอยู่ใน Aston Martin เนี่ย
อืม
นะฮะเขาโชว์เป็นคลิปเสียงขึ้นมา
อืม
นะฮะอ่ะเดี๋ยวเราให้ฟังคลิปเสียง ของเครื่องยนต์ Formula 1 ตัวใหม่ของ Honda ที่ Honda teaser มาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วลืมพูดไม่รู้เล่าไงเล่าข้ามไปได้อ่ะลองฟังดูครับนี่ครับ นี่ ผมว่ามันคล้ายๆเดิมว่ะ <laughs> พี่ว่าไหม ผมฟังแล้วดูแล้วไม่ค่อยแตกต่างอ่ะ
คือพูดตรงๆผมว่าไม่ชอบเสียงเครื่อง Formula 1นะปัจจุบันอยู่แล้วไอ้ V6 เนี่ยคือจะมีมอเตอร์จะใช้มอเตอร์กี่แรงอะไรไม่รู้นะแต่รู้สึกว่า
ใช่
V6 ได้แค่เนี้ยคือมันไม่เหมือนสมัย V10 V8 อะไรอย่างเงี้ย V12
คือแข่ง drag หรือแข่งใน track บ้านเราเนี่ยนะฮะรถแข่งในบ้านเราเนี่ยยังเสียงเพราะกว่า
อืม
F1 อีก มันดูตัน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 อะไรเงี้ย
แล้ว แล้วไม่ใช่ว่าคือสูบก็น้อย <coughs> สูบก็น้อยลูกสูบก็เล็กเพราะว่าซีซีมันแค่1,600เนี่ย
ฮะ
พี่พอลูกสูบมันเสียงเหมือนอะไรผมใช้คำอะไรเหมือน
ไม่แต่รอบสูงนะ
สูงไงก็เหมือนมอไซค์แว้นน่ะ แต่เพียงแต่ว่ามีลูกหลายลูกหน่อยเสียงมันจะแบบแป๊ดๆอ่ะ
ทำไมอ่ะคุณสมรผมก็เครื่อง1,500
ฮะ
4สูบเหมือนกัน4สูบด้วยไม่ถึง6สูบแต่ผมยังทำเสียงเท่ๆได้เลย
ไม่ ลูกสูบอะมันมีผลนี่ลูกเล็กกับลูกใหญ่เสียงเวลาระเบิดอะแรงระเบิดลูกสูบมันไม่เท่ากัน
อ๋อลูกสูบใหญ่เสียงทุ้ม
เวลาแล้วมันออกท่อมา
เหมือนลำโพงซับวูเฟอร์จะบ้าเหรอ
อ่า
<laughs> คุณจะบ้าเหรอลำโพงลูกสูบ
นี่ก็เชื่อนะไล่เลย
เขาเรียกลูกสูบหนาลูกสูบบาง
อ่า
คือไอ F1 เนี่ยลูกสูบมันเล็กกว่าเพราะมัน6 สูบ
ครับ ครับ ครับ
นะไอคุณสมรผมเนี่ยมัน4สูบลูกสูบมันใหญ่กว่าอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าไอลูกสูบมันเนี่ยมันจะหนาบาง
อ่า อ่า ครับ
ยิ่งบางมันยิ่งเสียงมันยิ่งแววนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วก็มีข่าวมาเสริมให้คือ
ครับ
Honda เนี่ยจะเปิดตัวเครื่องยนต์ตัวนี้อย่างเป็นทางการ
ครับ
หลังปีใหม่นี้
อืม
วันที่ 20 มกราคมนี้ครับ
จริงๆจะบอกว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมา
ฮะ
ที่พี่หลามเล่าเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่พี่หลามเล่าข้ามฮอนด้าเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมดูติดตามโลก Formula One อ่ะ
ครับ
ผมคนหนึ่งอะผมเห็นหลายหลาย detail เยอะมากทุกคนแบบยิบย่อยเยอะ
เรื่องอะไรบ้างครับ
ออดี้ก็เปิดหน้าตารถแวบๆโผล่มาในคลิปเล็กๆ
อ่า
ฝั่ง คาดิแลกนี่โอ้โหมีทั้ง ไปสปอนเซอร์ร่วมกับอะไรนะ สุราของทางฝั่งอเมริกาผมจำชื่อแบรนด์ไม่ได้ก็มีคลิปทำเป็น teaser มาว่าเป็นเหมือนกับ
คือเริ่มเปิดตัวสปอนเซอร์
สปอนเซอร์เปิดคือโอ้ยทุกคนแบบเหมือนขยับหน้าดูอ่ะคือจบการแข่งขันได้สัปดาห์เดียวอ่ะทุกอย่างแบบเหมือนคึกคักกันมากเลย
ใช่ เขาถูกวางไว้แล้ว
อ่าฮะ
ไอ้นี่แหละ ได้ทูสวายมันวางไว้แล้ว
<laughs>
นะฮะทุกคนอยากจะเปิดก่อนหน้านี้แหละแต่ทุกคนโดนได้ทูสวายบอกว่าเอ้ยไอ้แกทุกคนมารวมตัวกันตรงนี้สัปดาห์นี้
อ่าฮะ อ๋อ
พอหลังรับถ้วยแชมป์แล้วมันไม่มีอะไรแล้วนะฮะ
เดี๋ยวเหงาระหว่างนี้ถึงเดือนแบบกุมภากลัวคนเหงา
เหมือนอย่างสัปดาห์ที่ผ่านมา
ครับ
ก็ กติกาใหม่ก็เริ่มร้อนออกมาแล้วใช่ไหมฮะอย่าง
อ่าฮะ
ตัวแอปหรือว่าเว็บ f1.com เองเนี่ย
ครับ
เขาก็เริ่มออกมาว่า everything you need to know
ครับ
เกี่ยวกับกติกาใหม่ 2026 นะฮะก็ส่งมาเรียบร้อยวันนี้เราก็เลยต้องมาเล่าเพราะไม่งั้นเดี๋ยวทุกคนจะอ่านไปก่อนแล้ว
อืม ครับ ครับ ครับ
นะครับอ่ะ กติกาใหม่ของ F1 ในปี 2026 นะครับ
ครับ
เริ่มต้นด้วยตอนแรกของเราคือขนาดรถที่เล็กลงและเบาลง
ครับ
นะฮะเรามาดูกันว่า ตัวรถ 2026 จะเป็นไงจากฐานล้อนะฮะ
ครับ
จากเดิม 3,600 มิลลิเมตร
ครับ
ลดลงเหลือ 3,400 มิลลิเมตร
สั้นลง
สั้นลง 2,000 มิลลิเมตรเอ้ย 200
2,000ก็เท่ากับ 200เท่ากับ20เซน
20 เซน20 เซนก็ประมาณเกือบคืบหนึ่ง
คืบกว่าๆคืบเนี่ยคืบเนี่ยคืบประมาณนี้แล้วฐานล้อครับคุณผู้ชม
ฮะ
ฐานล้อที่สั้นลง20เซนเนี่ยผมถามว่า
ครับ
ถ้าเรามานั่งมองในเรื่องของดีไซน์รถจะเห็นชัดเลยว่าฐานล้อสั้นแล้วก็มันหดให้รถสั้นลง อยากถามพี่หลามครับ
ครับ
ที่จะพอวางบรรดาเครื่องบรรดาที่นั่งบรรดา cockpit บรรดาต่างๆพอเลยฮะมันสั้นลงขนาดนี้ 20เซนเยอะนะคือ20เซนเพราะทุกอย่างของรถ
ทุกอย่าง
Formula One ถ้าคุณผู้ชมสังเกตทุกอย่างของรถ Formula One อ่ะมันอยู่ระหว่างฐานล้อ
ใช่
ระหว่าง wheelbase ที่ว่าเนี่ย 3,600 เดิมอ่ะทุกอย่างมันรวมนี่เพราะว่าไอ้เลยล้อไปอ่ะ
ฮะ
นะ wing หน้าปีกหน้า ด้านหลังก็มีหางหลังหน่อยเดียวเท่านั้นเองที่เหลือมันแพ็คมาอยู่ตรงกลางหมดอ่ะ
ใช่ครับ
อ่าฮะ
ก็เป็นเรื่องของวิศวกรที่ต้องออกแบบ
ครับ
นะฮะให้สั้นลง
ครับ
ผมถามพี่เอในเชิงแบบ รถแข่ง
ครับ
รถที่ฐานล้อสั้นกับรถที่ฐานล้อยาวต่างกันยังไงครับ
เอาง่ายๆเลยรถฐานล้อสั้นเนี่ยข้อได้เปรียบคือณความเร็วต่ำมันจะคล่องตัวกว่า
ครับ
กระฉับกระเฉงกว่านะแต่มันจะมีผลว่าเมื่อความเร็วสูงรถฐานล้อยาวจะได้เปรียบเรื่องของเรื่องเสถียรภาพการทรงตัวการเกาะถนนฐานล้อยาวจะได้เปรียบแต่ความเร็วต่ำอุ้ยอ้าย
ใช่ ถูกต้อง ใช่แล้ว
มันสวนทางกันสองเรื่องฮะมันคล้ายๆอย่างเงี้ยสวนทาง
ใช่
ไปดีและเด่นหรือด้อยสลับกัน
โดยเฉพาะในโค้ง
ครับ
รถฐานล้อสั้นจะเลี้ยวจิกโค้งได้ดีกว่า
เข้าโค้งได้มุมแคบกว่า
มุมโค้งมันจะแคบกว่านะฮะสิ่งแรกที่จะเกิดขึ้น
ครับ
บางคนบอกว่า เอ๊ะฐานล้อสั้นมันก็สั้นไงก็แค่นั้น
ครับ ครับ
แต่ถ้าพูดกันในเชิงสิ่งที่เราจะเห็นในปี 2026
ครับ
รถที่ฐานล้อสั้นลงเนี่ย เราจะเห็นลายเลี้ยวที่แปลกตากว่าเดิม
ถูกต้องมันจะเปลี่ยนครับ
ในการแข่งขัน
ลายเข้าจะเปลี่ยน เพราะว่าฐานล้อต่างกัน
ใช่
แต่ตรงนี้ผมจะบอกว่าถ้าผมมองคร่าวๆล้ำไปนิดนึง
ครับ
บอกไว้เราเลยว่านอกจากในเรื่องของฐานล้อที่มีผลให้เราความกระฉับกระเฉงมันเปลี่ยนลายเปลี่ยนแล้วเนี่ย
ห้า ห้า
ระยะเบรกทุกอย่างเปลี่ยนนะฮะเพราะความเร็วในการเข้าโค้งพูดจริงรถฐานล้อสั้นอ่ะต้องเข้าโค้งช้ากว่า
เปลี่ยนหมด ฮะ
เข้าโค้งช้ากว่ารถฐานล้อยาวเพราะว่าการเสถียรภาพในการเกาะมันจะน้อยกว่าแต่
ครับ ใช่
ฐานล้อสั้นเข้าโค้งช้าแต่ออกไวกว่า
อืม
เนี่ยลายมันจะเปลี่ยนแบบแล้วภาระหนักจะไปอยู่ทั้งอะไรทั้งเบรกทั้งเครื่อง <laughs> การตัดสินใจ
ใช่ ต่อเนื่องครับ จากฐานล้อที่สั้นลงยังไม่พอยังเอาฐานล้อซ้ายขวาความกว้าง
ครับ แคบ
ของฐานล้อแคบลงด้วย
ใช่
จาก 2,000 มิลลิเมตรเหลือ
ครับ
1,900 มิลลิเมตรก็แคบลง 10 เซน
ครับ
นะฮะตัวนี้ก็ส่งผลอีกละ
ครับ
ตัวรถบางลง
ครับ
นะฮะตัวรถบางลงเนี่ยตั้งใจเลย
ครับ
เพราะว่า track เนี่ยนะฮะ เวลาที่ปีที่ผ่านมามีปัญหาว่าแซงกันในโค้งยาก
ใช่แล้วจริงผมมองเพราะผมมองนะวิเคราะห์เบื้องต้นเลยว่าการทำฐานล้อให้แคบลงเนี่ย
ฮะ ครับ
ให้ระยะล้อหน้าล้อซ้ายขวาเนี่ยมันหดสั้นลงแคบลงเนี่ยทำให้รถคันเล็กลง
ครับ ใช่
ผมว่านี่เขาแก้ปัญหาเรื่องเดียวเลยพี่เรื่องหลักเลย
เรื่องอะไรฮะเรื่องอะไรฮะ
โมนาโคจะได้มัน
โมนาโค
<laughs> เอาเห็นบอกวิ่งกัน convoy ตามกันรอบนี้ฮะฐานล้อแคบลงจะได้แซงกันง่ายขึ้นมาโมนาโค
เดี๋ยวนะ 10 เซนนี่มันทำให้มันแซงกันในโมนาโคได้เลยเหรอ
ไม่เป็นไรก็ดีใจแล้วได้ขนาดนั้นเพราะเดิมทีมันโตขึ้นเรื่อยคือทุกปีนะคุณผู้ชมไปดูในอดีตจนถึงปัจจุบันนะถ้าไล่ย้อนกลับมาไล่ย้อนไปดูจะเห็นเลยว่ามันไม่เคยลดลงครับรถ Formula 1 จะเหมือนแบบเหมือนโตขึ้นเรื่อยๆทีละนิดทีละนิดทีละนิด
มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใช่
อันนี้ได้ลงตั้ง10 เซนถือว่าเป็นความยากที่แบบสวนทางอ่ะ
ใช่
เหมือนรถขายในเมืองไทยที่เราบอกว่าเราได้ยินแต่ข่าวลดราคา
อืม
นานๆมีข่าวขึ้นราคามาอะไรเงี้ยก็
นั่นน่ะสิ
<laughs> มันเป็นเรื่องแปลกนะเรื่องนี้
นะฮะผมว่าไอ้ฐานล้อที่แคบลงเนี่ยด้านข้างด้านกว้างของรถที่แคบลงเนี่ยนะฮะมันจะช่วยในกรณีที่สนามที่มี
ครับ ครับ
track
ครับ
แต่ละ track เนี่ยที่เขาออกแบบโค้งเนี่ยที่เราจะสังเกตว่าทำไมรถแข่งแต่ละคันเนี่ย
ครับ
มันต้องกระเด็นออกไปจนแทบจะเฉี่ยวขอบ มุมออกโค้งทุกครั้ง
ครับ
ไอ้10 เซนเนี่ยจะมีผลตรงนั้น
เอาใช่
มันจะทำให้การลุ้นตรงนั้นเนี่ยไปได้เร็วกว่าเดิม
คือรีดอ่ะคือจริงๆทุกวันนี้ทุกคนถ้าเป็นคนที่อาจเพิ่งมาดูหรือคนที่
ฮะ
ไม่เคยลองขับรถใน track จริงๆอาจจะไม่ทราบว่าเขาเรียกอะไรในการที่เราหามุม
ฮะ
apex ในการเข้าโค้งแล้วเราในการที่เราปล่อยไหลไปจนสุด track เนี่ย
ฮะ
ในขณะที่ล้อไปเหยียบปลายสุดของพื้นผิวสนามแล้วโดยที่ไม่ได้ลงไปนอก
ขอบสุด
track ไม่ลงไปหญ้าเนี่ยมันคือเขาเรียกอะไรระยะความเร็วที่สามารถ peak ได้เต็มที่
อืม
ทุกคนต้องการตรงนั้นแหละครับขอใช้พื้นที่เอาไว้
ฮะ ใช่นะฮะคือบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมต้องไปริมขนาดนั้นก็ไม่เลี้ยวกันดีๆล่ะมันเร็วครับมันเร็วเพื่อไปให้เร็วที่สุด
คือไม่ไปมันช้าเอาสั้นๆนะตรงข้ามไม่ไปคือมันช้า
ใช่ ฮะเขาขับแข่งกันอยู่เขาไม่ได้ขับไปจ่ายตลาด
นะ
นะฮะต้องเข้าใจนะฮะ
ครับ
กับอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆอันนี้เรียกว่าเป็นการบ้านของทุกทีมเลย
ครับ ครับ
น้ำหนัก ลดลงน้ำหนักรวมนะครับน้ำหนักต่ำสุดคือใน
ครับ
F1 เนี่ยเขากำหนดน้ำหนักต่ำสุดเอาไว้ครับนะฮะเหลือ768กิโลเบากว่าเดิม ประมาณ30กิโล
อือฮึ
โอ้โห คือปกติรถทุกคันเนี่ยเขาพยายามจะรีดน้ำหนักให้เบาอยู่แล้ว
ครับ
ให้เบาที่สุดเท่าที่กติกาจะกำหนดอยู่แล้วปีนี้เหมือนแบบว่าเปิดให้ทุกคนเนี่ยสามารถเบาลงไปอีก30กิโล
ครับ หมายความว่าแม็กเวอร์เซเปน ทันเซอร์ลุยจะลดน้ำหนัก กันอีกนิดนึงเพื่อให้เบาขึ้นนะครับ
ใช่
<laughs> แต่จริงๆนะจะบอกว่าเรื่องน้ำหนักเนี่ย ผมมีคำถามอยู่เหมือนกันพี่แอบคำถามจริงๆเดี๋ยวในนี้มันจะเฉลยไปทีละคุณผู้ชมดูไปจะเฉลยไปเรื่อยๆแหละแต่ผมถามเผื่อไว้ก่อนเลยอันดับแรก
ครับ ครับ ว่า
เบาลงเนี่ย30 โลเนี่ยไม่คิดต่อไปเลยครับว่าปีนี้ จะทำแบตเตอรี่ให้ใหญ่ขึ้นให้มันใช้ไฟจากแบตเตอรี่ได้มากขึ้นเนี่ยมันไม่หนักขึ้นเหรอครับ
หนักขึ้น
แล้วมันจะมาเบายังไงลดรวม
ก็ไปลดส่วนอื่นไง
โอ้โหตายเลยครับเหลืออะไรให้ลด <laughs> ลด
ไปลดคาร์บอนของตัวถังให้มันบางลงนู่นนี่นั่นนะฮะ หรือแม้กระทั่งมวลยางเนี่ยนะฮะเขายังลดลงเลย
ครับ อ๋อเรื่องหนึ่งครับยางมันผูกพันครับล้อ18นิ้วที่ใช้อยู่เนี่ยฮะ
ฮะ ครับ
ในปีหน้าเนี่ยที่กำลังจะถึงเนี่ย
ยางแคบลงนะ
ยางมันน่าจะแคบลงเนี่ยพี่หลามบอกคืออันนี้มันสวนทางหมดนะพี่คือฐานล้อก็สั้นแท็กก็แคบลง
ฮะ
ยางน้ำหนักก็ลดลงเบาลง ยางก็เล็กลงเพราะว่าคือจะบอกว่าเล็กลงถึงหน้ายางน้ำมันแคบลงเนี่ย
ยางแค บลง
การเกาะถนนมันก็จะต่ำลงความเร็ว top speed มันก็จะน้อยดิถ้าจะพูดตรงนี้
แคบลงเยอะเลยนะ แคบลงเยอะเลยนะยางหน้านี่แคบลง25มิล
ครับ ครับ
ยางหลังแคบลง30มิลโอ้โหนี่3เบอร์เลยนะ
ครับ คือเรื่องนี้ครับถ้าดูจริงๆก็จะเห็นเลยว่าที่ผ่านมาอย่างมันเหมือนกันหลายๆเรื่องที่ผ่านมา
ครับ
Formula 1 เอยเนี่ยตั้งอดีตจนถึงปัจจุบันอ่ะมันโตขึ้นเรื่อยๆยางก็เป็นส่วนหนึ่งครับที่โตขึ้นเรื่อยๆ
ครับ ใช่
หน้าของยางกว้างขึ้นเรื่อยๆเล็กลงอีกแล้วแล้วมันสวนทางแล้วจะยังไงคือปีนี้บอกว่ารถจะเร็วขึ้นจะแซงได้มากขึ้น
ใช่ อ้าว
แล้วมันทุกอย่างที่ว่ามันไม่เอื้อเฟื้อให้เร็วขึ้นเลยนะพี่
เร็วขึ้นสิครับ ยางแคบลงเร็วขึ้น
ยังไงครับ ครับ
พี่ไม่เคยเห็นรถแข่ง drag เหรอเขาลดยางหน้าลงเหลือนิดเดียว
อ๋อรถ friction รถ friction ไม่คำถามกลับคือตอนเข้าโค้งทำไง
ใช่ เข้าโค้ง
สนามมันไม่ตรงอย่างเดียวนะ
ก็เลี้ยวยากขึ้นไง
<laughs> คือแข่งคนละประเภท แข่ง drag อย่างที่หลามบอกเนี่ยมันวิ่งตรงๆ
ฮะ
คือมันก็รีบประสิทธิภาพในการวิ่งตรงๆแต่สนามแบบ
ครับ
Formula One รถแข่งแบบเนี้ยมันไม่รีบตรงๆ เพราะว่ามันมีทางตรงและทางโค้ง ซึ่งเราต้องมานั่งวิเคราะห์เนี่ยในที่เราดูผ่านมาในปีที่ผ่านมาหลายๆปีเนี่ยผู้ชมเห็นไหมแต่ละสนามจะมีจุดเด่นไฮไลท์คนละแบบสนามนี้เป็นสนามเร็วสนามนี้เป็นสนามในเมือง
ใช่ครับ
city circuit โค้งเยอะโค้งแคบ มันหลายเรื่องอ่ะมันหลายเรื่อง
ใช่ นะฮะเพราะฉะนั้น ทั้งหมดที่พูดมา3อย่าง
ครับ
ฐานล้อสั้นลง
ครับ
ความกว้างของรถแคบลง
ครับ
น้ำหนักรถที่เบาลง
ครับ
ยางที่แคบลง4อย่าง
ครับ
ยางที่หน้ากว้างแคบลง
ครับ
4อย่างนี้ส่งผลให้รถเนี่ยมีขนาดเล็กลง แล้วทำให้น้ำหนักรวมเนี่ยนะฮะเราจะแบ่งน้ำหนักในรถ F1 ออกเป็น2ส่วน
ครับพี่
น้ำหนักที่อยู่เหนือสปริง
อือฮึ
เป็นน้ำหนักที่แชสซีต้องรับ
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
ส่วนน้ำหนักที่อยู่ใต้สปริงที่เขาเรียกว่า unsprung mass
อืม
unsprung mass เนี่ยจะลดลงอย่างมากคือเวลาเราลดน้ำหนักรถเนี่ย คุณลดในส่วนชิ้นส่วนของวัสดุของตัวถังของน้ำหนักมวลรวม
ครับ
คุณจะไปลดภาระของแชสซี
อืม
นะฮะซึ่งไอการที่ถ้าแชสซีคุณแข็งแรงอยู่แล้วหรือยืดหยุ่นดีอยู่แล้ว
ครับ
คุณลดน้ำหนักลงตรงนั้นเนี่ยมันกลายเป็นว่าคุณไปได้ความเร็วปลาย
อืม
แต่ถ้าคุณอยากลดน้ำหนักลงแล้วให้รถเนี่ยมีทั้งความเร็วปลายและมีทั้งประสิทธิภาพในการเข้าโค้งหรือมีลายเข้าโค้งที่ดีกว่าเดิม
ครับ
คุณต้องไปลดในส่วนที่เรียกว่า unsprung mass
อืม
unsprung mass คือส่วนที่อยู่ใต้สปริง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเพลาไม่ว่าจะเป็นล้อไม่ว่าจะเป็นยางไม่ว่าจะเป็นเบรก
ครับ ครับ อืม
เบรกก็ลดน้ำหนักได้
อืม
เบรกก็เพิ่มน้ำหนัก unsprung ได้
อืมครับ
ใช่ไหมฮะ ใช่เวลาเขาใส่เบรกใหญ่ๆบางคนไม่เข้าใจไงบอกเอ๊ะพี่ครับทำไม
ครับ
รถซิ่งบ้านเราเนี่ยทำไมถึงต้องไปใส่เบรกใหญ่ๆเคยมีในเพจหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้เพจหนึ่งเขามาพูดแบบในเชิงแบบบูลลี่ด้วยนะ
อืม ครับพี่ ครับ ครับ
เขาบอกว่ารถหรูๆหรือคนรวยๆที่มีตังค์เนี่ยไปใส่เบรกใหญ่ๆเนี่ยสุดท้ายเนี่ยระยะเบรกก็เท่าเดิมนะครับ
ใช่เหรอ
เขาพูดไม่ผิดมาก
อือฮึ
ถือว่าไม่ผิดมากคือระยะเบรกมันใกล้เคียงของเดิมครับ
อือฮึ อือฮึ
แต่สิ่งที่เปลี่ยนเนี่ยเวลาคุณเพิ่มขนาดเบรกเข้าไปเนี่ย
อือฮึ
คุณได้ไปลดน้ำหนักของ unsprung mass ครับ
อืม
unsprung mass เนี่ยนะฮะมันจะทำให้คุณหยุดได้ในอัตราส่วนที่มั่นใจกว่าเดิม
อือฮึ
ในระยะที่คุณมั่นใจกว่าเดิม
อืม
นะฮะและที่สำคัญคือ unsprung mass เนี่ยมันทำให้เบรกเนี่ยมีประสิทธิภาพในการทำงานนานกว่าเดิม
อือฮึ
รถที่ใส่เบรกใหญ่ๆคุณเห็นคาลิปเปอร์แบบว่า4 pot 8 pot เนี่ย
อือฮึ
นะฮะ ถามว่าทำไมมันใส่ไปแล้วไม่เห็นมันก็หยุดได้เหมือนไอ้เบรกเดิมติดรถอ่ะ เอาเบรกเดิมติดรถมากระทืบเบรกติดกัน 20 ครั้ง
อืม
กับเบรกใหญ่ๆ 8 pot 20 ครั้ง
อืม
คุณจะเห็นผล
อ่าใช่ใช่ใช่
ถูกป่ะ
ครับ
ถูกป่ะ
ถูกครับ
นี่ไง
คือเห็นผลว่าหัวใจคุณจะวายไปตั้งแต่ประมาณทีที่10แล้วฮะไอเบรกเดิมนะ
<laughs> เพราะฉะนั้นเพจที่เขียนบูลลี่ว่าเบรกใหญ่ๆ คือคนรวยใส่เบรกใหญ่ๆ ไปเท่านั้นแหละอะไรเงี้ยเหมือนแบบมีเงินก็ไม่รู้จะซื้ออะไรเงี้ย
ไม่หรอกมันจริงๆแล้วมันพูดกันว่ามันเรื่องเขาเรียกการเค้นประสิทธิภาพการใช้งานอะมันคนละเรื่องกัน
ถูก
ถ้าคุณใส่เบรก10 pot เลยอ่ะปัจจุบันมีถึง10 pot แล้วเนี่ยใส่10 pot เลยครับเสียเงินไปสักล้านหนึ่งนะ10 pot เนี่ยเป็นคาร์บอนเซรามิกเลยเนี่ย
ฮะ ใช่
แล้วเช้าเนี่ยขับรถ20ในซอย
ใช่
แล้วก็ขับขึ้นตึกก็30ออกถนนใหญ่ก็40
<laughs>
ก็ไม่ต้องใส่หรอกครับอันนั้นเหลือ pot เดียวก็พอ
ใช่
คือมันแล้วแต่ใช้งานรถแข่งเขาต้องการสมรรถนะ
ใช่ ใช่
อืม
นะฮะในโลกของมอเตอร์สปอร์ตเนี่ยนะฮะการ
ครับ
save unsprung mass หรือน้ำหนักที่อยู่ใต้สปริง
ครับพี่
แค่1กรัม
ครับ
หรือ100กรัม
ครับ
มีผลต่อทางวิศวกรรมและมีผลต่อการขับขี่และมีผลต่อการควบคุมรถ
ครับ
มากมายเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาตลอด10ปีที่ผ่านมา
ครับ
ทุกทีมนี่อยู่ภายใต้กฎกติกาของ F1 เดิมเนี่ย
ครับ
เขาพยายามจะลด unsprung mass ลงอย่างน้อยๆ1จุด
อืม
ที่เขาจะทำได้เลยนะ
ครับ
แต่ตอนนี้กติกาใหม่เนี่ยคือทำให้แบบลดลงทีเดียว30กิโลอ่ะ
หวบอะหวบ
คือ 3,000% ที่เขาเคยหวังว่าเขาจะทำได้สัก 1%
ครับ
เพราะฉะนั้นโอ้โหมันเป็นเรื่องใหญ่
อืม
นะถ้าเราอ่ะก่อนที่คุณจะดูคลิปนี้
ครับ
คุณอาจจะคิดว่าเอ้ยรถ F1 เขาทำเล็กลงเพื่อให้มันวิ่งในสนามได้ให้มันแซงซ้อนกันไอการแซงซ้อนกันเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปได้เลย
ครับ
แต่ การขับขี่ในปีหน้าคุณจะเห็นเลยว่านักขับเนี่ยต้องเรียนรู้กันใหม่หมดทีมวิศวกรในการควบคุมรถนี่ยังไม่รวมเรื่องแอโรไดนามิกที่จะต้องมียุทธวิธีในการใช้นะ
อืมฮึ
คือทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปหมดเลยเขาถึงบอกว่าการเปลี่ยนกฎกติกาครั้งนี้นะครับเป็นการเปลี่ยนศตวรรษใหม่
อืม
ของการแข่งขัน F1 เลย
ครับ
ในรอบ10ปี
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นแค่เรื่องแรกเนี่ยเราขยายความให้ฟังคุณก็ต้องเข้าใจแล้วว่าโอ้โหมันเป็นเรื่องใหญ่ ทุกอย่างมันเป็นเรื่องใหญ่หมดเลยแล้วทุกทีมตอนนี้กำลังทำงานอย่างเข้มข้นเลย
ครับ ครับ
นะฮะว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย
ครับ
นะฮะแค่ sprung weight กับ unsprung weight เนี่ยที่เปลี่ยนไปอ่ะ
อืม
ตอนนี้รถคันเดิมเนี่ยจับแม็กลงไปขับเนี่ยจากแม็กที่แบบเคย กล้ามเนื้อคอแข็งแรงกล้ามแขนแข็งแรงโหนรถเข้าโค้งได้นะ
ครับ
คราวนี้แม็กอาจจะกระเด็นออกจากโค้งก็ได้
อืม
<laughs> เพราะฉะนั้นปีหน้านี้นะฮะผมบอกเลย
ครับ
ถ้าคุณเห็นมือขับบางคนขึ้นโพเดียมทั้งที่ไม่ได้เป็นตัวเต็งในสนามนั้นเลย
อ่า
นะฮะไม่ใช่เรื่องแปลก การแข่งขันจะแปลกและหลากหลายจะวาไรตี้กว่าเดิม
อืม
อุบัติเหตุจะเยอะกว่าเดิม safety car จะมากกว่าเดิม
อืม
กฎกติกาเผลอๆปีหน้าอาจจะต้องมีการเพิ่มกฎบางอย่างเข้าไปในการขับขี่ เพราะว่ารถมันจะเร็วกว่าเดิมและอันตรายกว่าเดิมมาก
ปีหน้าเราก็จะเห็นอุ้ยเหลืองอุ้ยแดงเยอะค่ะสิ
แน่นอนครับ
ฮะ
มาเพียบแน่นอนครับ <laughs> ไม่ต้องห่วงเลย
ครับ
นะฮะเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ครับ
นะครับอ่ะเอาไปเรื่องแรกก่อนเอาไปคุยกันในคอมเมนต์ด้านล่างก่อน
ครับ ครับ
นะฮะแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาเรื่องที่2ครับเรื่อง Aerodynamic โอ้โหเรื่องนี้ก็อีกเป็นชั่วโมงเชื่อผม
ครับ ครับ
<laughs> ควันหลง F1 สนับสนุนโดย HP